สวัสดีครับ พ่อน้องออยครับ เดี๋ยวพ่อน้องออยพามาสำรวจดอกทุเรียนครับ สำรวจดอกทุเรียนครับ ใกล้สิหอมแล้วครับ มีกลิ่นแหน่น้อยหนึ่งล่ะครับ เริ่มใกล้สิบานแล้วครับ ครับ ต้นนี้เพิ่นเป็น ต้นนี้บ่เป็นครับ แต่ว่าสิมา หังสิมาหยัง สิมานี่ครับ เห็นสิมาอยู่ สิมาแหลมๆ มาแหลมๆ ตัวนี้มาเห็นเหยียดตีนหนูออกมาช่อหนึ่ง ตัวนี้บ่มา อาจสิมาใหม่ก็ได้ครับ ก็บ่ฮู้ ย้านบ่มาพุ้นละหลายกว่า เห็นแหลมๆ มาอยู่ แต่ว่าแหลมๆ มันย้านเป็นยอด ครับ สำรวจเบิ่งว่าตอนบ่ายน้ำเฮาพอหรือบ่พอหรือเกิน คู่นี้ก็เป็นต้นหนึ่ง บ่เป็นต้นหนึ่งครับ ต้นนี้เพิ่นเคยเป็น มันก็เป็นคือเก่าครับ ดอกทุเรียนครับ ช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งครับ นี่ครับ ยังอยากแข็งแหน่อยู่ ยังอยากแข็งแหน่อยู่ครับ สำรวจเบิ่ง หดน้ำชั่วโมงหนึ่งครับ หัวสปริงเกอร์หดชั่วโมงหนึ่ง พักแรกครับ นี่ครับ นี่ครับ พักแรก พักแรกคือพ่อน้องอ้อยนี่ หดสองเทื่อครับแล้ว 5 ไร่หดสองเทื่อแล้ว พักแรก พักแรกชั่วโมงหนึ่ง ยังอยากแข็งอยู่ครับ ขนาดมื้อเว้นครับ มื้อเว้นมื้อ แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อเว้น มื้ออื่นจั่งสิเป็นมื้อหดครับ ครับ ดอกทุเรียน ต้นเป็นต้นบ่แล้วครับ บาดนี้พักสองครับ พักแรกนี่รู้สึกว่าน้ำพออยู่ครับ น้ำพอ น้ำจะเกินนิดๆ ครับ ตามที่เกษตรฟินเพิ่นบอกแนะนำ น้ำเกินนิดๆ อยู่ครับ เพราะว่ามันอยากแข็งแหน่นิดนึง บาดนี้พักสองครับ พักสอง เบิ่งพักสอง เบิ่งต้นพักสอง ดอกพักสอง เฮามาบายเบิ่งครับ กะสูสีกันครับ ตัวนี้หดชั่วโมงหนึ่งกับ 10 นาทีครับ ชั่วโมงหนึ่งกับ 10 นาที ก็สูสีกันครับ กับดอกภาคแรก ก็รู้สึกว่าอ่อนกว่านิดนึง แต่ว่าก็สิย่างไว้ชั่วโมงหนึ่ง หรือประมาณ 50 นาทีนี่แหละครับ คิดว่า เพราะว่าเบิ่งแล้ว มันย้านมันถอยน้ำบ่ทันครับ ก็สิได้ลง ก็สิได้อ่อนน้ำลงกว่านี้ เอาจัก 50 นาที สูยังแข็งๆ แน่อยู่ครับ ครับ ยังแข็งๆ แน่อยู่ ก็สิได้อ่อนน้ำลงจัก เอา 50 นาที วันเว้นวันครับ เพราะว่าย้านเดี๋ยวน้ำเกินมันสิหล่น เฮาเฮ็ด เกษตรว่าจั่งซี้ครับ คอยติดตามนะครับ สวนพ่อน้องอ้อยครับ คู่นี้เป็นทั้งสองเลยครับ คู่นี้ครับ นะครับ สวัสดีครับ